ทุกคนเคยเห็นหรือว่าเคยกินปลาไหลหอกบ่คะ มื้อนี้สะใภ้สิงคโปร์สิมาเสนอเมนูแปลกพิสดารอีกแล้ว
หน้าตารูปร่างของเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
ซึ่งถ้าเขาโตเต็มวัยนะคะ สามารถยาวได้ถึง 2 เมตร และหนักถึง 7 กิโลกรัม
มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูต้มส้มปลาไหลหอกนะคะ ขั้นตอนการทำก็ตามใจฉันค่ะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะว่าฉันทำแล้ว เฮาก็มาเตรียมเครื่องต้มของเฮานะคะ ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว
พริกชี้ฟ้าแดง พริกขี้หนู ไผมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย ไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย แต่ผู้ข้ากินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่หน่อยๆ อะไรที่คิดว่ามันดับคาวได้ก็เอามาใส่ให้หมดนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าปลาไหลหอกเป็นปลาที่มีก้างใหญ่มาก แล้วเขาก็จะมีก้างแซมมานำเนื้อพร้อมนะคะ ใครจะกินก็ระมัดระวังนิดนึง ทั้งก้างใหญ่ทั้งหลายพร้อม แต่ปลาไหลหอกไม่ใช่ปลาเนื้อนิ่มนะคะ เป็นปลาเนื้อค่อนข้างที่จะเหนียวเด้งนะคะ ถ้าจะให้แซ่บนะคะ เอามานึ่งแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มนะคะ แต่นึ่งจิ้มนั่นสะใภ้สิงคโปร์เคยเฮ็ดมาแล้ว มื้อนี้อยากกินต้มส้มก็เลยเอามาเฮ็ดต้มส้มกิน หรือสิเอิ้นต้มยำก็ได้นะคะ เพราะว่าได้เอิ้นต้มส้มมาแต่ทีแรกแล้วนะคะ ก็เลยว่าต้มส้มมาเลย สะใภ้สิงคโปร์ก็เฮ็ดตามที่ตัวเองถนัดนะคะ อยากกินอะไรที่มันเปรี้ยวๆ ต้มยำส้มของเฮาก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ที่จริงผักนะมันสีเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าสะใภ้สิงคโปร์เอาต้นหอมใส่หม้อแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดไฟแล้วทีนี้ลืมตักใส่ถ้วยนะคะ ผักก็เลยเฉาหมดเลย เนื้อเขาก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคน สังเกตดูที่เนื้อนะคะ จะมีก้างติดมาด้วย